อ่ะก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกล้วยอบแห้งกันดูว่ามันจะกรอบหรือว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะอบได้สักประมาณสองวันได้มั้งถ้าจะให้มันกรอบนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ทีแรกผมว่าจะใช้กล้วยดิบเพราะว่าเวลาเราอบแห้งอ่ะถ้ามันเป็นกล้วยดิบอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นดิบผมก็เลยรอให้มันสุกนิดหนึ่งทีนี้มันสุกลูกหนึ่งละหวีหนึ่งละหวีนี้ยังเขียวอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำหวีที่มันเริ่มสุกแล้ว แต่ไม่เอาสุกมากนะ ก็คือให้มันพ้นระยะดิบมาแล้ว แล้วมันกำลังจะสุกแล้วครับ แต่ไม่เอางอมนะครับ เพื่อเป็นการรักษารสชาติของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล้วยแล้วก็หั่นกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล้วยกัน เนื่องจากบางลูกมันนิ่มแล้ว เราลองจับจับดู มันเริ่มนิ่มแล้ว ไม่แข็งแล้วนะครับ ถ้าอันนี้คือดิบ สีสีมันจะแตกต่างกันมาก เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นสีออกเหลืองๆละ อันนี้ก็จะเป็นเขียวอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด ตอนนี้เราเอากล้วยมาแยกก่อนดีกว่า ต้องหามีด เราต้องใช้ตัดกล้วย แล้วก็เอาลูกมันออกมา อย่างนี้นะครับ อืม จริงๆมันก็กินได้แล้วนะ กล้วยสุกประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะหั่น หั่นประมาณหนึ่ง ไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไป ไซส์ประมาณนี้ ประมาณหนึ่งเซน ได้มั้งกะกะเอา ประมาณนี้ประมาณหนึ่งเซน นี่เลยนะอันนี้เราก็ได้เนื้อกล้วยมาเต็มถาดพอดี มาเต็มถ้วยพอดีครับ อันนี้เป็นถ้วยขนมปัง จะทิ้งก็เสียดายก็เลยเก็บเอาไว้เผื่อใช้นะครับผม แล้วก็โอเค เดี๋ยวเรามาจัดเรียงในถาดหม้ออบกันดีกว่านะครับ โอเค เราก็เตรียมถาดหม้ออบนะ ถาดหม้ออบนี้หลังจากที่ผมอบแล้วผมก็จะล้างทุกครั้งนะครับผม ล้างทำความสะอาดทุกครั้ง เพื่อกันพวกสิ่งสกปรกอะไรอย่างนี้เข้าไป และทำให้เราท้องเสีย เราก็จัดกล้วยใส่ในนี้ไปเลย หน่อยโดนกล้อง มันก็จะมีบางพวกเปื้อนเศษกล้วยบ้างนิดหน่อย โอเค เราก็จะใส่ไป พยายามวางให้มันห่างๆกัน อย่าให้มันติดกัน เพราะว่าเวลาเราอบแล้วมันคอยจะติดกัน จริงๆมันต้องคอยพลิกด้วยนะ กับ แต่ผมไม่ไม่พลิก ผมจะใช้อย่างนี้ไปเลย โอเค กล้วยหวีหนึ่งแล้วก็จะได้ประมาณสองถาดพอดีนะครับผม นี่ให้ดู มันก็จะไม่ลื่น กล้วยมันก็ยังมียางอยู่นะ มันก็จะเลอะๆมือหน่อย ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราตั้งอุณหภูมิ โอเค เราก็มาติดตั้งกับเครื่องไว้ ก็สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิ้งก์นะครับ หรือเข้าไปดูในเพจสินค้าได้ อันนี้เราก็จะตั้งเวลาไว้ประมาณ สิบ ชั่วโมงในการอบนะครับ แล้วก็ด้วยอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศา เต็มแม็ก อันนี้จะเต็มสุด เจ็ดสิบ องศานะครับ สามารถทำกล้วยตากหรือว่าอะไรก็ได้ ไม่ง้อแดดนะครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวผมทำ ทำทิ้งไว้ มันก็จะไล่ความชื้นออกหมดเลย อันนี้ผมก็จะปิดฝา ฝานี้จะมีช่องระบายไล่ความชื้นนะครับผม เครื่องนี้คุ้มมาก ผมทำมาหลายเมนูแล้ว กินได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับผม แต่ที่สำคัญคือเวลาอบพวกเนื้อพวกอะไรนะ เก็บ เก็บไว้ได้เป็นเดือน เอาไว้กินนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าหลังจากที่อบเสร็จแล้วจะประมาณกี่นาที เดี๋ยวผมจะแบ่ง สิบ ชั่วโมงแรกก่อน แล้วก็ค่อย ค่อยแยกอีกประมาณ สอง วัน ว่ามันจะกรอบไหม มาครับ วันนี้เราก็มาเปิดหลังจากอบไป สิบ ชั่วโมงแล้ว เราจะได้กล้วยที่เป็นแบบยังไง นี่เลยนะครับ สีแบบแห้งมาก แห้งแล้วแข็ง แข็ง รู้สึกว่าแข็งเลย แล้วก็มีกลิ่นเหมือนคล้ายๆแป้ง โอเค ก็เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดู อืม ไม่แข็งเท่าไหร่มันร่วน กรอบ กรอบแต่ไม่แข็ง เอามือจับอาจจะแข็งนะ แต่ข้างในไม่แข็ง อืม อันนี้ยังนิ่มอยู่เลย อืม น่าจะต้องอบต่ออีกนะครับ แต่ว่าท่านนี้ก็กินได้นะครับ อืม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อไป ส่วนกล้วยนี่ถ้าอบต่อก็ประมาณนี้ เพียงแค่ว่าแข็ง พอดีผมเพิ่งกลับมา อบไว้สิบชั่วโมง แล้วก็เลยทิ้งไว้ในเครื่องอีก ทิ้งไว้ในเครื่องอีกประมาณสิบชั่วโมง อร่อยใช้ได้ บ๊ายบาย